สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kanlayapha Madam ด้วยนะคะเมื่อคลิป ที่แล้วคุณนกได้เล่าถึงตอนที่ เมื่ออดีตเมื่อคุณอดีตสามีนะคะ เขา ไม่ได้รับเงิน ไม่ได้รับเงิน สองตัวนี้นะคะเงินที่ เด็กไปโรงเรียนก็ได้รับเงินเดือนแล้วก็เด็กที่กำพร้า กำพร้าบิดา เด็กที่ติดตามคุณแม่มานะคะก็จะได้รับเงินสองตัวนี้ พอคุณอดีตสามีเขาไม่ได้รับเงินตัวนี้นะคะเขาก็เลยขอขอค่าอาหาร ขอค่าอาหาร จากลูกชาย ปกติที่คุณนกอยู่กับเขาเขาไม่เคยขอคิดค่าอาหารใช่ไหมคะพอนำลูกชายมาเขาก็คิดค่าอาหารหนึ่งหนึ่งหนึ่งพันครูต่อเดือน คุณนกก็บอกว่าไม่สามารถที่จะให้ได้เพราะว่า สิ่งที่คุณนกได้รับอยู่มันก็น้อยอยู่แล้วคุณนกก็บอกว่าเงินตัวนี้คุณนกอยากจะเอาไว้ติดตัว แล้วก็จะไว้ซื้อเสื้อผ้าให้ลูกอะไรเงี้ยค่ะ พอเขาไม่ได้เขาก็เกิดความไม่พอใจเนาะเขาก็จะเลียนแบบเพื่อนเขาที่อยู่ทางภาคเหนือนั่นแหละเพราะเพื่อนเพื่อนของเขาไม่ไม่ว่าจะภาคเหนือภาคอื่นๆที่เขาเป็นเพื่อนกันที่เขาพาผู้หญิงไทยมาแล้วมีผู้หญิงไทยมีลูกติดตามมา เงินมันก็จะเข้ากระเป๋าของสามีว่างั้นเถอะเขาก็เลยอยากจะได้เงินตัวนี้เหมือนกัน ค่ะเขาก็อยากจะเลียนแบบเพื่อนๆเขาอยากจะได้เงินตัวนี้แต่เขาไม่ได้ เนาะเขาก็เกิดความไม่พอใจแล้วช่วงนั้นเขาก็คุยกับผู้หญิงไทยด้วย คุยกับผู้หญิงไทยคงจะตกลงเป็นแฟนกันล่ะแล้วคงจะนัดเจอกันแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลย เริ่มออกอาการเนาะ เริ่มออกอาการที่ว่า จะจะไม่รับผิดชอบคุณนกกับลูกละ และช่วงช่วงนั้นน่ะคุณนกยังฝึกงานอยู่นะคะต้องขอเล่าเลยนะว่าคุณนกก็ฝึกงานหนึ่งเดือน เขาก็เลย <coughs> เริ่มแสดงความไม่พอใจ คือแสดงแล้วว่าคือคือไม่เอาละไม่เอาคุณนกละคุณนกขอบอกเลยนะคะ ผู้ชายแถบยุโรปเนี่ย ถ้ารักก็คือรักนะคะแต่ถ้าไม่เอาคือไม่เอานะคะคือพวกนี้เขา ถูก ถูกเลี้ยงมาด้วยความมั่นใจอะค่ะ ถูกเลี้ยงมา ถูกเลี้ยงมาแล้วเขาจะมีความมั่นใจ มีความมั่นใจมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงคือถ้ารักก็คือรักคือ ถ้าไม่เอาก็คือไม่เอา เขาจะใจดำมากๆเลยนะคะคุณนกบอกเลยนะคะ เขาบอกเลยนะคะว่า ถ้ารักก็คือรักใจดำก็คือใจดำไม่เอาก็คือไม่เอาเลยนะคะ อพอพอเขาไม่ได้เงินตัวนี้นี่ค่ะ คือเขาไม่พอใจ เขาก็เลย เริ่มจะไม่ ไม่ดูแลคุณนกไม่ดูแลลูกแล้วเขาก็จะเริ่มหาเรื่องเนาะคือทำอะไรก็ผิดไปหมดเพราะปกตินี่มันถึงคุณนกจะทำในสิ่งที่ถูกต้องเขาก็หาเรื่องอยู่แล้ว พอพอเขามาเจอเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้ไม่ได้เงินทองไม่ได้ดังที่เขาตั้งใจนะคะ ไม่ได้ ได้ดังใจดังที่เขากำหนดนะคะเพราะว่าปกติเขากำหนดเขากดคุณคุณนกอยู่แล้วแต่พอตอนนี้เขากดไม่ได้เรื่องเงินใช่ไหมคะเขาก็เลยไม่พอใจเขาก็เลย จะไม่เอาคุณนกละไม่เอาไม่ไม่ไม่รับผิดชอบละ เขาไม่คิดถึงว่าเออแต่งงานจดทะเบียนเนี่ยคือ แต่งงานจดทะเบียนไม่มีความหมายสำหรับเขาเลยประเทศยุโรปประเทศผู้ชายแถบยุโรปนะคะ ถ้าเขาไม่เอาขึ้นมาต่อให้มีทะเบียนสมรส ต่อให้แต่งงาน ถ้าเขาไม่เอาคือเขาไม่เอาเลยเพราะคุณนกเจอมาแล้วจากอดีตอดีตสามีเนี่ยค่ะ เขาก็เริ่มหาเรื่องเนาะก็อย่างที่เล่าอะ ลูกชายก็เขาก็โตแล้วเนาะเขาก็เห็นเขาก็ไม่รู้จะช่วยคุณแม่ยังไงและช่วงนั้นคุณนกก็ฝึกงานด้วยนะคะแล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง หลังจากที่ เขาตัดสินใจไม่เอาคุณนกเลยเนาะ เขาก็ ดึงเอกสารออกมาตัวหนึ่ง คุณนกต้องขอเล่าเลยนะคะ ที่เมืองไทย ถ้าคุณแต่งงานจดทะเบียนสมรสถ้าคุณจะอยากขาดคุณต้องไปที่ว่าการอำเภออย่างเดียว ไปเซ็นใบหย่า ต้องไป กว่าจะหย่าได้ทางอำเภอก็สอบถามโน่นสอบถามนี่ บางคนนี่ไปถึงอำเภอแล้ว ไม่ได้หย่าค่ะ เพราะว่าถูกเกลี้ยกล่อมเมืองไทยอ่ะ เป็นอย่างนี้นะคะถ้าจะหย่าต้องไปที่อำเภอแต่ที่นี่ไม่ใช่นะคะคุณ คุณนกขอเล่าเลยนะคะ เป็นประสบการณ์ถ้าคุณเข้ามาฟังคลิปคุณนกแล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตของคุณนกเจอยังไงเล่าสู่กันฟัง เขาก็ดึงเอกสารมา ออกมาเลย ดึงเอกสารออกมา สองตัว เริ่มสะเทือนใจอีกแล้ว เขา ดึงเอกสารมาสองตัวทุกคนอาจจะสงสัยว่าเขาดึงออกมาได้ยังไง ทุกคนต้องรับรู้นี่นะคะ ประเทศสวีเดน เป็นประเทศที่ เจริญแล้ว เทคโนโลยีเขาทันสมัย แทบทุกบ้านนะคะเขาจะมีเครื่องปริ้น อยู่ที่เมืองไทยอ่ะ สมมุติว่าคุณจะ ต้องการ สำเนาเอกสารอะไรเนี่ย ใบทะเบียนสมรส ใบทะเบียนบ้าน หรือว่าบัตรประชาชน จะไปทำใบขับขี่มันต้องมี ต้องไปถ่ายสำเนาใช่ไหมคะคุณต้องไปถ่ายสำเนาที่ ที่ร้านที่เขาถ่ายเอกสาร แต่ประเทศประเทศสวีเดนไม่ต้องค่ะไม่ต้องไปที่ร้านถ่ายเอกสาร เพราะว่าแทบทุกบ้านเขามีเครื่องถ่ายเอกสารที่บ้านเลยค่ะมันก็ไม่แพงหรอกค่ะแค่พันกว่าครูเองเอออดีตสามีเขาก็มีค่ะเขามีเครื่องคอมมีมีเครื่องปริ้น เครื่องถ่ายเอกสารที่บ้านเลยค่ะ อืมแล้ว แล้วก็ การหย่า ใบทะเบียนหย่าการหย่าของที่เนี่ย ไม่ต้องไปที่ ไม่ต้องไปที่ว่าการอำเภอไม่ต้องไปที่ ที่ว่าการอำเภอเหมือนเมืองไทย สามารถดึงเอกสารออกมาได้เลย เข้าไปในเว็บ เขามีวิธีทำของเขาค่ะประเทศที่นี้เขาทันสมัย <laughs> เขา เทคโนโลยีเขาก้าวล้ำนำสมัยเขาไม่ล้าหลังค่ะพูดแค่นี้เอง เขาก็ เขามีเครื่องปริ้นมีเขาก็ดึงออกมา เขาเข้าไปในเว็บไซต์ เขามีวิธีทำของเขาค่ะ เขาก็ดึงเอกสารออกมา วันนั้นคุณนกจำได้เนาะ จำได้เอาคุณนกหลับอยู่ มันก็สี่ทุ่มห้าทุ่มเนาะคุณนกก็ง่วงคุณนกก็หลับอยู่ เขาดึงเอกสารมาแล้วเขาคงดึงออกมาหลายวันแล้วล่ะ เขาก็มาปลุกคุณนก ปลุกขึ้นมาบอกว่าช่วยเซ็นเอกสารให้เขาหน่อย พอเขาบอกให้คุณนกช่วยเซ็นเอกสารให้หน่อย คุณนกก็รู้เลยทันทีเลยเพราะนก คุณนกก็รู้ ทุกคนก็ทราบเลยใช่ไหมคะ คุณนกก็บอกแล้วคุณนกเป็นคนที่มี sixth sense มีจิตสัมผัสที่แม่นยำพอก็พูดอย่างนั้นปุ๊บ sixth sense จิตสัมผัสมันก็บอกได้ทันทีเลยว่า กำลังเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีกับคุณนกแล้วล่ะ คุณนกก็ จำไว้ใช่ไหม มัน มีบางคำที่คุณนกจำไว้ในส่วนลึกของสมองเลย จำได้ไหมคะที่คุณนกเล่าคลิปก่อนๆอาจารย์ที่ปรึกษาสมัยที่คุณนกอยู่ซัมมิเกน อาจารย์ที่ปรึกษาเนาะ อาจารย์ลีโอก็แล้วกัน ท่านท่านท่านชื่ออาจารย์ลีโอท่านก็บอกว่า บอกคุณนกไว้ว่า ถ้าคุณนกอะไม่เข้าใจเอกสารตัวใดๆ ห้ามเซ็นเด็ดขาด เพราะประเทศสวีเดนนี่เอกสารนี่สำคัญมากเลยนะคะ ท่านก็เตือนคุณนกว่าถ้า ถ้าไม่ ไม่ทราบเอกสารไม่เข้าใจเอกสารใดๆห้ามเซ็นเด็ดขาดและสองท่านก็ให้เบอร์โทร เบอร์โทร เบอร์โทรของศูนย์โซเชียลที่ช่วยช่วยเหลือสตรี สตรีที่ตกทุกข์ได้ยาก สตรีที่มีปัญหาครอบครัว ที่คุณนกก็เก็บแอบไว้ในกระเป๋าอ่ะอืม นั่นแหละ คุณนกก็จำจำเนาะ ท่านท่านสอนไว้แล้วท่านก็ ให้เราจำไว้ เกี่ยวกับที่ท่านเตือนมั้งเนี่ย คุณก็จำไว้คุณนกก็เลยบอกว่า อย่าอย่าให้อย่าอย่าให้ฉันเซ็นวันนี้เลยอะไรเงี้ยฉันง่วงฉันอยากนอนก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันค่อยเซ็นให้อะไรเงี้ย คุณนกก็ตอบปฏิเสธไป เขาก็เลยให้คุณนกหลับคุณนกก็หลับ พอตื่นเช้าขึ้นมาเสร็จปุ๊บคุณนกก็แต่งตัวคุณนกก็ตอนนั้นคุณนกยังฝึกงานอยู่เนาะ ช่วง ช่วงเดือน เดือนอะไร ฝึกงาน น่าจะน่าจะเป็นเดือนเมษาฝึกงานเดือนเมษาช่วงนั้นหน้าหิมะพอดี คุณนกก็แต่งตัว เขาเห็นคุณนกแต่งตัวเสร็จปุ๊บ เขาจะเอาเอาเอกสารตัวนั้นอะเอาให้คุณนกเซ็นอีกแต่คุณนกไม่ยอมเซ็น โอ้โหคุณเอ้ย เขาก็ใช้ระบบเดิมเลยค่ะ โมโหเกรี้ยวกราด คือ เขารู้ว่าปกติคุณนกจะยอมเขาใช่ไหมล่ะตอนนี้คุณนกไม่ยอมเซ็นน่ะเขาก็ใช้ เอาว่าไม่ไม่ไม่พูดมาก เขาบอกว่า ถ้าคุณนกไม่เซ็นให้เขาอ่ะไม่เซ็นเอกสารตัวเนี้ย คุณนกไม่ต้องไปทำงานเลย เขาใช้วิธีนี้เลยนะคะ อ่า พอคุณนกไม่ยอมเซ็นใช่ไหมคะเขาก็เลยบอกว่าถ้าคุณนกไม่เซ็นให้เขา คุณนกไม่ต้องไปทำงานเลย โอ้เขาเชี่ยวกาจ เขาแบบ โอ้โห สุดฤทธิ์สุดเดชเลยค่ะ คุณนกก็เลย ต้องโทร ต้องโทรไปที่ทำงานนะคะ ที่คุณนกไปฝึกงานนะคะที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับผู้ช่วยผู้ช่วยกุ๊กอะผู้ช่วยต้องที่ต้องทำอาหารไปให้ดูแลคนสูงอายุและคนเจ็บป่วยนะคะ คุณนกก็โทรไปบอกว่า ฉันไม่สามารถไปทำงานได้คือฉันป่วยต้องโกหกเขานะคะแต่จริงๆแล้วคุณนกไม่ได้ป่วยนะคือคุณอดีตสามีไม่ยอมให้ไป เขา ใช้ ระบบ ระบบที่แข็งกร้าวกับคุณนกมาก คุณคุณนกไม่สามารถที่จะดื้อได้อะค่ะ เขาบอกเขายื่นเลยบอกว่า ถ้าไม่เซ็นให้ก็ไม่ต้องไปทำงานโอ้โหเขาร้ายมาก สุดๆเลย ผู้ชายยุโรปนี่นะคะคุณถ้า ถ้าเขาร้ายๆเนี่ยเขาร้ายจริงๆเพราะคุณนกเจอแล้วเนี่ย <laughs> ที่เราเนี่ย คุณนกก็ต้องหยุด ต้องหยุด หยุดเสร็จแล้วก็ คุณนกก็น้ำตาร่วงเนาะแต่ลูกไปโรงเรียนแล้วล่ะ คุณนกก็คิดในใจเนาะเออโอเค เซ็นก็เซ็น แต่คุณนกรู้แล้วแหละว่า มัน sixth sense มันบอกว่าไอ้ไอ้หนังสือที่เขาให้เซ็นน่ะคือหนังสือที่ไม่มีสิทธิ์ใน ในในในทรัพย์สมบัติ ในทรัพย์สมบัติที่เขามีอยู่เออคุณนกก็บอกเลยนะคะว่า แฟนเขาอดีตแฟนเนี่ยเขาเขาไปซื้อบ้านละเขาทำเรื่องซื้อบ้าน เขาทำเรื่องซื้อบ้าน ที่ที่เมืองลูสเอ่อชื่อลูสที่ห่างไปจากที่คุณนกอยู่นี่ค่ะบ้านเช่าที่คุณนกอยู่เนี่ย ห่างไปประมาณ ไม่ถึงสามสิบโลประมาณสัก เกือบเกือบยี่สิบโล เขาไปเขาไปดูบ้านบ้านก็มันมันไม่แพงหรอกค่ะเป็นบ้านสองชั้น เขาก็ตกลงไปไปซื้อไปซื้อบ้าน ไปดูบ้านไปซื้อบ้าน แต่ช่วงที่เขาไปดูไปซื้อเขาเขาไม่ยอมให้คุณนกไปเลยนะคะปกตินี่คุณนกเล่าเลยใช่ไหมคะว่าคนเป็นสามีภรรยากันน่ะไปไหนอ่ะ คนคนที่นี่อ่ะประเทศสวีเดนน่ะ ถ้าเขาเป็นคู่สามีภรรยากันน่ะไปไหนนี่เขาจะต้อง ต้องไปด้วยกันใช่ไหมคะแต่ว่ากรณีเนี้ย กรณีที่เขาไปซื้อบ้านน่ะไปดูบ้านน่ะเขาไม่เคยพาคุณนกไปเลย เขาเขาเขาไม่ยอมพาให้คุณนกไปมีส่วนร่วมเลย เขาก็พาคนที่หมู่บ้าน หมู่บ้านประวัติศาสตร์นั่นแหละไปเป็นเพื่อนเขาไปดูบ้าน เขาไม่พาคุณนกไปเลย อืม ตอนนี้เขาก็มีหนังสืออันนี้แหละเอกสารตัวนี้แหละมาให้คุณนกคุณนกก็รู้ทันทีเลยว่า เอกสารตัวนี้ อาจจะเป็นเอกสารที่นกคุณนกไม่มีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้ทุกคนต้องรู้เลยนะคะว่าบ้านหลังที่เขาซื้อเนี่ยมันเป็นบ้าน บ้านที่ อยู่ อยู่ใน อยู่ใน คุณนกมีทะเบียนสมรสใช่ไหมคะมีมีทะเบียนสมรสมาหลายสิบปีแล้ว ที่อยู่กับเขา พอเขาซื้อบ้านเนี่ยบ้านหลังนี้มันก็ต้องเป็น ทรัพย์สินระหว่างระหว่างระหว่างมีทะเบียนสมรสว่างั้นเถอะ <laughs> พูดยังไงทุกคนคงเข้าใจนะคะทรัพย์สินที่มามาทีหลังทีหลังการจดทะเบียนสมรสอะมันไม่ใช่มีก่อนใช่ไหมคะบ้านหลังนี้ มันไม่ใช่มีก่อนก่อนจดทะเบียนใช่ไหมแต่มันมีหลังที่จดทะเบียนแล้วคือคุณนกต้องมีสิทธิ์เต็มที่อะค่ะเขารู้ดี เขารู้ดีใช่ไหมคะ เขาก็เลยเอาเอกสารตัวนี้มาให้คุณนกเซ็นคุณนกก็รู้แล้วเออมันต้องต้องเป็นเอกสารตัวนี้แน่คุณนกบอกโอเคไม่เป็นไร ฉันฉันไม่มีสิทธิ์ในในบ้านหลังนี้ก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้ฉันได้อยู่ ได้อยู่ก็แล้วกัน ได้อยู่ในบ้านหลังที่คุณจะซื้อให้ฉันกับลูกมีสิทธิ์อยู่ก็แล้วกันนี้คุณนกคิดอย่างนี้ไงคุณนกก็เลยอ่ะ ก็เลยยอมเซ็นทั้งๆที่ว่า ไม่อยากจะเซ็นแต่ต้องเซ็นนะคะเพราะว่ามันถูกบังคับให้เซ็นอ่ะโอ้โห พูดแล้วสะเทือนใจอีกแล้ว โอ้ยคุณนกเจอมา เยอะเลย เล่าต่อเนาะ ไม่อยากเซ็นแต่ก็ต้องเซ็น พอเซ็นเสร็จแล้ว มันไม่ได้จบแค่นี้นะคะ มันไม่ได้จบเพียงเท่านี้ หลังจากเซ็นเอกสารตัวนี้เสร็จนะคะ เขาเป็นผู้ชายที่ ฉลาด แต่ในความฉลาดของเขานะ เป็นความฉลาดที่ร้ายลึกมาก เขาร้ายลึกมาก เขา เขาทำได้ หลังจากที่เซ็นเอกสารฉบับแรกใช่ไหมคะ เขาก็ เขาฉลาดมาก ฉลาดแบบร้าย เขาก็ชวนคุณนกอะค่ะ เข้าไปในหมู่บ้านประวัติศาสตร์ คุณนกก็ ก็เลยโอเค คิดว่าเออเขาอารมณ์ดีละ เซ็นเซ็นเอกสารตัวนี้ให้เขาเลยใช่ไหมคะ เซ็นเอกสารที่ว่า มอบอำนาจไม่มีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้แล้วคุณนกคิดว่าเป็นเอกสารตัวนี้ ตอนนั้นคุณนกแค่เดาใช่ไหมคะ คุณนกก็บอกโอเค อารมณ์เขาดีละอะไรเงี้ย มันคงจะไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นละ มัน มันคงจะผ่านพ้นไปด้วยดี เขาก็เลย ชวนคุณนกไป เขาอารมณ์ดีมาก โอ้เขาฉลาดมาก ก็บอกเออนกไป ไปเที่ยวหาน้ำกัน ไปหา ไปเที่ยวหา น้ำน้ำกัน ผู้หญิงไทยที่อยู่ในหมู่บ้านโบราณนะคะ คุณนกก็ไป เขาก็พาไป พาไปก็คุยกันอย่างมีความสุขเนาะ คุณเชื่อไหม เขามีเอกสารอีกตัวหนึ่งอะ เอามา จากเอกสารตัวแรก คุณนกเซ็นแล้วใช่ไหมคะ เขามีเอกสารตัวที่สองมาให้คุณนกเซ็นอีก ตัวแรก เอกสารตัวแรก Sixth Sense ก็บอกอยู่แล้วว่า คุณนกคงไม่มีไม่มีสิทธิ์ในบ้านหลังนั้น และเอกสารตัวที่สอง Sixth Sense ของคุณนกก็บอกอีกว่า มันเป็น ใบ ใบหย่าค่ะ คุณนกคิดว่า แต่คุณนกก็ยังไม่มั่นใจ คุณนกก็พยายามใจดีเนาะ พอดีน้องอ่ะน้ำน้ำ เขาก็บอกว่า นกเซ็นเถอะเงี้ย เซ็นเถอะเงี้ย เซ็นเถอะ บอกให้คุณนกเซ็น บอกว่ายังไง ยังไงคุณนกก็ต้องได้อยู่แล้วล่ะ คุณนกต้องมีสิทธิ์ในบ้านในบ้านหลังนั้นอยู่แล้วล่ะ คือน้ำ อ่าน้ำน้ำนี่เขาเขาไม่รู้นะว่า เอกสารตัวที่ ตัวที่เอามายื่นเอามายื่นให้อะตัวที่สองเนี่ย อ่ะน้ำน้ำก็คิดว่าเป็นเอกสารที่ว่า เซ็นแล้วอะมีสิทธิ์มีสิทธิ์ในบ้านหลังนั้นในบ้านหลังที่อดีตสามีเขากำลังจะซื้อนี่ค่ะกำลังจะซื้อหรือว่าซื้อแล้วคุณนกก็ไม่มั่นใจ เขาบอกให้เซ็นเถอะ คุณนกก็ ต้องเซ็น คุณนกก็จำใจเซ็น ทั้งๆที่ คำพูดของอาจารย์ที่ปรึกษาบอกว่า ถ้าไม่เข้าใจ เอกสารตัวใดๆห้ามเซ็นเด็ดขาด คุณนกรับรู้ คุณนกไม่อยากเซ็น แต่สถานการณ์มันบีบคั้นไปหมด เล่าแล้วสะเทือนใจ มันบีบคั้น คุณนกก็ ต้องเซ็นค่ะ เซ็นทั้งๆที่ไม่อยากจะเซ็น ทุกคนอาจจะ ต้องเข้าใจนะคะ คุณนกเรียน ภาษาสวีเดนก็จริง แต่คุณนกเรียนแค่ปีเดียว แค่ปีเดียวเนี่ยนะคะคุณ ไม่ได้เข้าใจ หนังสือทุกตัว แค่ปูปูปลา เหมือนเด็กเรียนกอไก่ขอไข่ค่ะ คุณไม่สามารถรับรู้เลยว่าเอกสารที่สามียื่นให้อดีตสามียื่นให้ เป็นเอกสารอะไร มันแค่มีความรู้สึก จิตสัมผัสซิกเซนมันบอกว่า มันไม่ใช่เรื่องดี มันเป็นผลร้ายต่อคุณนก แต่คุณนกก็ต้องเซ็น แล้วคุณอดีตสามีเขาฉลาดมาก เขาไม่ได้พา ไม่ได้พาคุณนกไปหาน้องชายหรือว่าน้องสะใภ้ของเขานะคะ เพราะว่าเอกสารตัวนี้มันให้ญาติพี่น้องเซ็นไม่ได้ คุณนกเขาบอกนะคะว่า เอกสารที่ที่คุณนกเซ็นน่ะ มันจะต้องมีมีคนร่วมเซ็นด้วยมีต้องมีพยานด้วยเหมือนเมืองไทยอะค่ะพอคุณนกเซ็นเสร็จใช่ไหมคะเอกสารตัวที่สองคุณนกเซ็นเสร็จปุ๊บ สามีของน้ำน้ำอะค่ะ ก็เซ็นรับรองแล้วเขาก็ให้น้ำน้ำเซ็นด้วย คุณนกเซ็นเสร็จปุ๊บจะต้องมีบุคคลอีกสองคนเซ็นรับรองด้วยอ่าทุกคนเข้าใจไหมคะ เขาฉลาดมากเขาเลยชวนคุณนกไปไปไปที่บ้านน้ำน้ำและ และให้คุณนกเซ็นตัวนี้แล้วคุณสามีของน้ำน้ำอ่ะ เซ็นแล้วก็น้ำน้ำเซ็น คุณสามีของน้ำน้ำเขารู้ แต่เขาก็เซ็น พวกนี้เขาช่วยกันนะคะ คนสวีเดนก็ช่วยกัน คุณนกขอเล่าเลยเล่าสู่กันฟัง นี่คือความเจ็บปวด คืออดีตที่คุณนกได้รับมา ว่าคุณนกโดนมาแบบไหน กว่าคุณนกจะมาถึงจุดจุดนี้ได้ คุณนกเจออะไรมาบ้าง อ่าก็สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ทุกทุกท่านเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้คุณนกด้วยนะคะถ้าอยากทราบว่า ถ้าอยากจะทราบว่าเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคุณนก ติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วคุณนกจะมาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เรามีสัญญาต่อกันนะคะ คลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ